สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบแย้มในรูปแบบใหม่ ซึ่งความพิเศษของเขาในคลิปนี้เราจะใช้ริบบิ้นเพียงแค่ 3 เส้นในการพับค่ะ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลย วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิล ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 65 เซนติเมตร จำนวน 3 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด เราไปเริ่มต้นการพับกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด จากนั้นพับปลายริบบิ้น1ฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจาก1ฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 3 เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 3 ให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 1 เส้นเหลือไว้ 2 เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวเข้าหาตัวทุกเส้น เส้นที่ 1 ตั้งขึ้นจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่ 2 ทางด้านขวา นำเส้นที่ 2 ทางด้านขวาคล้องเส้นที่ 1 และสุดท้ายเส้นที่ 3 สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายเส้นที่ 2 ลอดผ่านเข้ามา จากนั้นดึงให้กระชับโดยลักษณะมุมนูนตรงกลางจะเป็นมุมนูนสูงขึ้นด้านบนในรูปแบบนี้หลังจากที่เราดึงกระชับแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 6 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นมุมที่ชี้เข้าหาตัว ให้เพื่อนๆพับขึ้นไปด้านบน แล้วกดบีบตรงส่วนของมุมพับตรงนี้ให้แน่นกันตรงส่วนของแนวเส้นริบบิ้นหลุดค่ะ จากนั้นเส้นที่ 2 ทางด้านขวา พับไปทางด้านซ้าย กดบีบให้แน่นเหมือนเดิม สุดท้ายเส้นที่ 3 ด้านบน พับลงมาด้านขวาล่างค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 ที่เราทำ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ จากนั้นก็กดบีบให้แน่นทุกมุมเช่นเดิม และเมื่อเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด 3 เส้นโดยการหยิบเรียงเวียนไปทางด้านขวา เริ่มต้นการทำเพื่อนๆหยิบมาเลย จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่ 2นำมาทับเส้นที่ 1 สุดท้ายเส้นที่ 3นำมาทับเส้นที่ 2 เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบ 3 เส้นแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้ง 3 เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไป แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมที่มือเราจับตรงนี้นะคะ จับวางลงไปและดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับอยู่เหมือนเดิมจับวางลงไปเลยค่ะแล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง3เส้นแล้วต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน3เส้นตรงนี้เราจะลดให้เหลือเพียงแค่2เส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับตรงนี้นะคะจับวางลงไป จากนั้น2เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บเริ่มต้นการสอดเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับตรงนี้ให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะจากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปนะคะก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเลยค่ะ ต่อไปเส้นที่2เส้นสุดท้ายในการสอดเพื่อนๆจับมาเลย สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่2ทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อทำเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะจากนั้นกระจายเส้นริบบิ้นออกด้านข้างเพื่อจะได้ง่ายต่อการทำและดึงให้กระชับ แล้วต่อไปนะคะหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่2ทางด้านซ้ายเริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่1และเส้นที่2พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปหน้าเส้นที่2ที่นับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปในการทำเราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบ4เส้นค่ะต่อไปเส้นที่2นะคะจับขึ้นมาด้านบนแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่2ทางด้านซ้าย เส้นที่3ทำแบบเดียวกันค่ะ และสุดท้ายเส้นที่4ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่2ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบ4เส้นแล้วต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน2เส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุดจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวเลยค่ะจากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ และสุดท้ายเส้นที่2ในการสอดจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวสอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่2ทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะในคลิปนี้สามารถใส่เหรียญใหญ่ได้สูงสุดเพียงแค่เหรียญ2บาทเราก็หยอดเหรียญเข้าไปตรงกึ่งกลางได้เลย เสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการทำหยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่าน2เส้นทางด้านขวาในรูปแบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็สอดเก็บเวียนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปเลย เมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการทำมุมกลีบ เพื่อนๆหยิบมา1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมมาทางด้านหน้าปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา จะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่ค่ะ แนวเส้นนี้นะคะ คือแนวเส้นที่เราทำ จากนั้นสอดเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาเลย ดึงปลายเส้นให้กระชับแค่พอประมาณอย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ ก็จะได้มุมกลีบแบบนี้ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงแน่นจนเกินไปจะทำให้มองไม่เห็นช่องในการสอดของเส้นต่อไปที่เราจะทำนะคะ จากนั้นเส้นต่อๆไปในการทำเราจะหยิบแนวเส้นเรียงไปทางด้านซ้าย ต่อไปเส้นที่2ค่ะ จับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิม จับแนวเส้นบิดมาทางด้านหน้า และโค้งคว่ำลง แล้วจับแนวเส้น วนซ้อนทับเส้นที่ทำไปแล้ว แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา ติดกับเส้นที่เราทำอยู่ เหมือนกันในรูปแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ เพียงแค่พอประมาณ และเส้นต่อๆไปก็ทำแบบเดียวกัน ลักษณะการบิดโค้งเส้นริบบิ้นเหมือนกันทุกๆเส้นค่ะ ค่อยๆสอดเก็บในรูปแบบนี้วนไปนะคะ เพื่อนๆพยายามจัดแนวเส้นให้เรียงวนซ้อนกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้ในส่วนของมุมที่เราดึงเก็บในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ทำง่ายมากยิ่งขึ้น และเมื่อทำครบแล้ว เราก็ดึงให้กระชับ ค่อยๆดึงประคองเก็บมุมบนไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราดึงแน่นทีเดียวเลยจะทำให้ในส่วนของมุมกลีบยับได้ค่ะ ค่อยๆดึงเก็บมุมวนไปทีละนิดละหน่อยนะคะ ดึงเก็บมุมวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ระยะมุมกลีบที่เท่ากันมากที่สุดค่ะ เมื่อได้มุมกลีบที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดเก็บเส้นริบบิ้น ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นนะคะ หยิบมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมจะเป็นการสอดลอดผ่าน2เส้นทางด้านขวาในรูปแบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปเราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบทุกๆเส้นเลยค่ะ ประขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดความยาวของแนวเส้นริบบิ้นในคลิปนี้สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความต้องการค่ะ เมื่อสอดครบแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง แล้วจากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่เกินอยู่ตรงนี้เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆกันเลยค่ะ และเมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ค่ะ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้า และอีกหนึ่งขั้นตอนที่จะแนะนำถ้าเพื่อนๆต้องการให้มุมกลีบตรงกึ่งกลางตรงนี้ดูกว้างได้มุมสวยมากยิ่งขึ้น เราก็คลี่หน้าดอกออก ก็คือใช้นิ้วโป้งทั้งสองฝั่งนะคะ ดันไปฝั่งซ้ายและขวา บนและล่าง แบบนี้ค่ะ ก็จะได้มุมกลีบตรงกลางที่กว้างและสวยมากยิ่งขึ้น ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบแย้ม3เส้นในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ